เอาละครับออกมาแล้วเข้าสู่สนามแข่งอีกแล้ว เข้าสู่สนามแข่งอีกแล้วครับผมไปเอา สร้างมากันไม่กันโตนะครับผมเลย ครับกันตำกันหยังครับผมมามันตำไม่ตำต่อตึงตั้งมามันกับบบบีบ่ข้างครับผม สร้างมาด้วยความแข็งแกร่งขนาด ครับ
เอาเลยครับผม
เอ้ย
ปลาไหลปลาไหลไหล้
เอ ยสายสวย
เท่ากันกับไอ้ตัวแรกเลย ครับผมใช่เท่ากันเลย
เ
ยอดยอดยอด
ดี๋ยวครับเราจะอวยเรือเขาหน่อยนึง เอาละทีนี้ ได้ เรือผมมันเสียนอยู่แล้ว
เออหันหัวมาเลยครับผม
เรือผมมันเสียนครับ
โอเคครับนี่ครับ นี่ครับ
เอา เดี๋ยวรวมแต้มกันเจอนะ
แต้มแต้มที่เท่าไหร่แต้มที่หกที่เจ็ดละประมาณนี้นะครับ
ประมาณที่เจ็ดที่หกที่เจ็ดพูดแล้วครับผมประมาณประมาณ
แม่นครับ เดี๋ยวลงนี้เลยครับ
ครับผมแต้มหกแต้มเจ็ดเนาะ
แม่นครับแม่นแต้มผมแต้มเจ็ดประมาณนั้น
โอ้โหผัดเผ็ดแล้ววันนี้นะครับผมผัดเผ็ดมาหลายงานนี่มีเฮ งานเฮมีเฮแล้วครับผม
เออ
งานนี้มีเฮเลย
โอเคครับผมสุดยอดไป นี่หลังนี้มีทางมีมาทาง ทางหุ่นเลยเนาะหลังนี้
เออจะไปคนเลย